โอกาสรอด
เราเราเราคาดเดาไม่ได้หรอกว่า จะดีหรือจะแย่ แต่ว่าถ้าเราไปดูคุณลักษณะเฉพาะของเชสโก้อะมันจะนึกถึงมุมที่ที่ดีๆอย่างเช่น
ครับ
ความโดดเด่นเนี่ยที่เห็นชัดคือจังหวะยิงประตู เท้าขวาเท้าซ้ายนอกกรอบในกรอบลูกกลางอากาศก็เป็นจุดเด่นเขาเพราะเขารูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็จังหวะพาบอลตะลุยทะลุทะลวงเนี่ย สามสี่อย่างเนี้ย มันค่อนข้างจะชัด
ครับ
ศูนย์หน้าเนี่ยเราคุยกันมาเยอะ มันไม่มีศูนย์หน้าที่ เก่งทุกอย่าง แล้วคุณไปสามารถไปซื้อมาได้เนี่ย ในโลกความจริงมันมีแต่มันน้อย
อืม
มันก็พวกเคนเลวานเหมือนเดิมอะเบนเซม่าซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยแทบจะมีแบบนี้
ครับ
น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย จริง ๆ แล้วศูนย์หน้าเนี่ย มีความโดดเด่นในตัวของคุณเนี่ย หนึ่งหรือสองอย่างบางทีก็พอแล้ว
ครับ
แล้วก็สโมสรไปซื้อเนี่ย มันมีสเปคเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว ทีมเราเล่นแบบนี้เราไปหาสเปคศูนย์หน้ามา มันมีทุกสเปคแหละ ทีมคุณเล่นแบบไหน ทีมคุณเปิดโหม่งไหม ทีมคุณแทงช่องไหม หรือทีมคุณค่อยๆต่อฟุตบอล คุณก็ไปเลือกแล้ว เอออย่างเชสโก้เนี่ยคือศูนย์หน้าประเภท ตัวทำประตู เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไปเยอะแยะเลยกับเขาเนี่ยไม่ใช่แล้ว คุณจะต้องให้เขามาพักบอลมาทำชิ่งล้วงลูกเปิดบอลแบบแฮร์รี่เคนเนี่ยผมว่าไม่ใช่
ครับ
เชสโก้จะเป็นศูนย์หน้าที่หาจังหวะยิง หาจังหวะพุ่ง หาจังหวะ เข้าไปชาร์จ เข้าฮอส เข้าขวายิงขวายิงซ้าย แต่งตัวเร็วอะไรก็ว่าไป
ครับ
แต่จะคมไม่คมอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเล่นของแมนยูเนี่ย เป็นฟุตบอลที่ไม่ได้ครองบอลดี ครองบอลนาน
อืม
จะเป็นฟุตบอลที่ฉาบฉวย แล้วก็ เปลี่ยนรับเป็นรุก เพราะฉะนั้นเนี่ยเชสโก้อาจจะเข้ากับตรงนี้
ครับ อืม
ไม่ต้องต่อบอลเยอะแมนยูผมดูตั้งแต่ยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมา ต่อให้ยิ่งใหญ่ยังไงก็ไม่ใช่ทีมที่ต่อบอลสวยต่อบอลนานไม่ใช่ ความโดดเด่นคือเปลี่ยนรับเป็นรุก แล้วก็ ใจสู้กลางตัดหนักปีกเร็ว ครอสบอลศูนย์หน้าเข้าไปยิง ศูนย์หน้าแมนยูตั้งแต่อดีตมาส่วนใหญ่จะเก่ง แล้วก็ ค่อนข้างจะเฉียบคม
ครับ
ซึ่งตอนหลังๆเนี่ยเราไม่ค่อยมี
อืม
ผมผมมองเห็นเชสโก้ตรงนี้
อืม
แต่เราไม่รู้ว่า พอมาถึงแล้วอ่ะมันจะไหวไหม บางคนก็มองว่ามันจะเป็นฮอยลุนสองไหม
อ่า
ตรงนี้เราไม่สามารถ ให้คำตอบได้ แต่ถ้าเราดูคุณลักษณะแล้วเนี่ยสไตล์การเล่น character เนี่ย มันน่าจะไปได้
อืม
เซสโก้ก็ถือว่าเป็น
อืม
อย่างน้อยๆเป็นตัวที่พอจะมีความหวังว่าเฮ้ย เขา เขากำลัง top ขึ้นมา เป็นตัวที่สามารถพึ่งพาได้ในการจบสกอร์ซึ่งอาจจะมองไม่เห็นใน ในสองคนอย่างฮอยลุนหรือเซิร์กซี่ที่มีจังหวะแล้วอาจจะยังไม่คมพออะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความหวังใหม่ๆมันจะสำคัญกว่านั้นคือการเล่นของทีมมันจะต้องเอื้อให้กับเขาด้วยต้องมีโอกาสให้กับเขา ป้อนโอกาสให้กับเขาแล้วเพื่อให้เขาจบสกอร์เนี่ยตรงเนี้ยจะทำได้ไหม